อีกเรื่องที่บางคนกังวลหรือนักลงทุนเป็นห่วง เอ๊ะ พอประกาศผลเลือกตั้งรัฐบาลก้าวไกลปั๊บ หุ้นตกเลยคุณไหม เออ จริงๆแล้วในทางเศรษฐศาสตร์มันสะท้อนอะไรไหมคะ
จริงๆ ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์ย้อนหลังนะคะ
อืม
ทุกๆ ครั้งที่มีการหลังการเลือกตั้งแล้วก็กำลังจะจัดรัฐบาลใหม่เนี่ยหุ้นก็จะมีแนวโน้มที่จะลดลงอยู่แล้วอันเนื่องมาจากความไม่แน่นอนในทุกๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครั้งที่ผ่านมานะคะแล้วก็
ค่ะ
จะมันจะนำไปสู่ความล่าช้าในหลายๆเรื่องด้วย
อืม
นะคะอย่างรอบนี้จะคล้ายๆกับตอนปี หกสอง ว่างบประมาณก็จะไม่ออกด้วยอะไรเงี้ยนะคะรวมไปถึงหุ้นตัวใหญ่ที่มีผลกระทบในด้านในเชิงนโยบายก็ต้องยอมรับว่าการคาดการณ์ของตลาดอาจจะไม่ได้คาดการณ์ว่าก้าวไกลจะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็มีการเก็งกำไรในหุ้นบางตัวที่อาจจะได้ผลประโยชน์จากนโยบายของพรรคการเมืองอื่นที่คิดว่าน่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งนี้เป็นต้นหรือนโยบายของเราที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งเสริม
อืม เออ ค่ะ อื่น ค่ะ
บริษัทที่ทำธุรกิจที่ผูกขาดอยู่หรือว่าได้รับสัมปทานที่ไม่เป็นธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นที่กระเทือนอาจจะเป็นยอดพีระมิด
ใช่ค่ะแต่ถ้าถ้าถ้า market cap ใหญ่ๆหน่อยมันก็จะดึงให้ทั้งตลาดลงได้ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าไม่น่าตกใจเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าฟอร์มรัฐบาลได้เร็วจัดตั้งได้เร็ว สถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลาย
ใช่ค่ะแล้วก็แสดงความชัดเจนในทุกๆในทุกๆเรื่องในทุกๆนโยบายก็จะทำให้ตลาดคลายกังวล